ครับสวัสดีครับก็อยากจะ เล่า เรื่องให้ฟังนะครับ คือทางเอกวาดอร์เนี่ยประสานงานมาบอกว่าอยากจะ สอบถามว่า เราจะสามารถไป เราเนี่ยหมายถึงว่าผมเนี่ยสามารถจะไป ยื่นพระราชสารกับประธานาธิบดีของเอกวาดอร์ได้หรือเปล่าใน สัปดาห์หน้านะครับ ซึ่งกำลัง ตรวจสอบอยู่ในเรื่องของการเดินทาง เพราะว่าการเดินทางออกไปนะครับ การเดินทางกลับเข้ามา ตอนนี้ก็มีข้อจำกัดหลายอย่างนะครับ คือความพร้อมเนี่ยพร้อมตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่ว่าในเรื่องของการตรวจ พี ซี อาร์ ในการที่จะเดินทางเข้าเอกวาดอร์นะครับ เข้าไปนะครับ หลังจากยื่นพระราชสารเสร็จนะครับ ก็ตอนจะเดินทางกลับก็คงต้องตรวจ พี ซี อาร์ อีกนะครับ แล้วกลับมาก็ต้องอยู่ในการกักนะครับ การควอรันทีน สิบสี่ วันนะครับ ดังนั้นก็เป็นตัวแปรสำคัญทีเดียวว่าจะ บริหารจัดการตรงนี้ได้หรือเปล่า แต่ว่าผมเนี่ยมีความพร้อมอยู่แล้วว่า ถ้าสามารถบริหารจัดการตรงนี้ได้ก็ก็จะเดินทางไปนะครับ ก็ก็คงต้องดูอีกนิดนึง ส่วนวันนี้เราจะประชุมอาเซียนกันนะครับ ก็มีไทย มาเลเซีย แล้วก็อินโดนีเซีย โดยมาเลเซียเป็นเจ้าภาพนะครับ ปีนี้ ก็แล้วก็จะมีการเชิญเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเปรูมานะครับ มา หารือกันนะครับ ก็เป็นโอกาสอันดี เพราะว่าเริ่มปีใหม่แล้วนะครับ ก็อาจจะมีบาร์บีคิวกันนิดหน่อยนะครับ ก็ได้ได้คุยกันแน่ๆนะครับ เรื่องของการสร้างความสัมพันธ์สองฝ่ายนะครับ รวมทั้งความสัมพันธ์ระดับแบบอาเซียนกับ เปรูนะครับ ก็ ก็เล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ